คนเฮานี่บ่ได้ว่าดีนำชาติตระกูลใดในทางพุทธศาสนาปัญญาสตินี่ก็บ่แม่นได้ดีนำชาติตระกูลเด้คนเฮานี่ดีอยู่นำการกระทำปัญญาสตินี่ก็ดีอยู่นำการประพฤติปฏิบัติรู้จักจังซั่นเด้จังสิเข้าใจในการเป็นอยู่ในการประพฤติปฏิบัติให้มันเห็นจังซั่นบ่แม่นว่าโอ้ยมีเงินแล้วนั่นก็สิดีขึ้นมาคู่มื้อนี้คนคนดีมีเงินเด้เขาจังว่าคนดีคู่มื้อนี้พระมีเงินก็จังว่าพระดีว่านั่น <laughs> เออเป็นจังซั่นมันก็เลยผิดออกไปจากหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ละมันหน่อยละเด้พระที่สอนเฮาบอกเฮาแนะนำเฮามาพิจารณากายเบิ่งกายนี่นะการประพฤติปฏิบัตินี่บ่ได้ลงทุนอีหยังดอกบ่ได้ลงทุนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอีหยังดอกขอแต่เฮามีใจมานะมีศรัทธาเกิดขึ้นในการปฏิบัติน้อมเข้ามาหาข้อวัตรปฏิบัติเด้บ่แม่นดึงข้อวัตรปฏิบัติดึงศีลดึงธรรมไปมันถูกใจเจ้าของได้เมื่อออกจากวัดแล้วก็เอาไปใส่นำแต่มาสัมผัสเล็กๆน้อยๆนี่เอาไปใส่นำเอาไปพิจารณาของอุปกรณ์การศึกษาการปฏิบัติมันอยู่ในตัวตนเฮาเบิดเฮาสิเอาไปทางใดล่ะบาด